มาโน่เผยเลือก สามสิบ นักเตะจากฟอร์มและประสบการณ์ ด้านมาดามแป้งเชื่อนักเตะชุดนี้มีดีพอที่ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนได้ครั้ง ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์เพื่อมุ่งสู่ สามหมื่น ผู้ติดตามไปด้วยกันนะครับ ความเคลื่อนไหวครับของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับหลังได้ประกาศรายชื่อ สามสิบ นักเตะชุดลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ครับซึ่งทีมชุดนี้ครับมีนักเตะจากลีกต่างประเทศครับทั้งจากเจลีกก็คือเจชนาธิปสงกสินนะครับมีธีราทรบุญมาทัน กันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็ติดมาด้วยนะครับจากเลสเตอร์ซิตี้ รวมถึงโจนาธานเข็มดีครับจากโอบีโอเดเซ่นะครับขณะที่นักเตะในไทยลีกหลายคนก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีครับก็ติดทีมชุดนี้มารวมกันแล้ว สามสิบ คนนะครับ หลังมีการประกาศรายชื่อออกมาครับมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ออกมากล่าวว่ายอมรับว่าเป็นเรื่องยากสำหรับการส่งรายชื่อนักเตะอย่างรวดเร็วในขณะที่ไทยลีกเลกแรกยังไม่จบนะครับ รวมถึงลีกต่างประเทศก็ยังแข่งขันอยู่ด้วยที่ห่วงคือเรื่องอาการบาดเจ็บซึ่งภาวนาให้ไม่มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ โดยเราประชุมกันครั้งสุดท้ายเมื่อคืนจนดึกสำหรับมาดามแป้งเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถและประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกันโดยทีมโค้ชเองใช้หลายองค์ประกอบจนได้นักเตะที่ดีที่สุด สามสิบ คนนี้มาซึ่งแป้งเชื่อว่านักเตะชุดนี้มีดีพอที่พาทีมชาติไทยลุกขึ้นมายิ่งใหญ่ในอาเซียนอีกครั้งนะครับ ด้านมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าผู้เล่น สามสิบ คนที่ได้ประกาศรายชื่อออกมามาจากการรวบรวมข้อมูลจากทีมงานนะครับโค้ชและการประสานงานของผู้จัดการทีมสำหรับการรวบรวมผู้เล่นจากไทยและต่างประเทศผมได้พิจารณาจากฟอร์มและประสบการณ์ทั้งหมดคือผู้เล่นชุดที่พร้อมที่สุดในเวลานี้และสถานการณ์นี้ ที่ทำให้ไปถึงเป้าหมายก็คือการคว้าแชมป์ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ กลับมาสู่ประเทศไทยให้ได้ หลายคนอาจจะสงสัยในการเรียกกวินธรรมสัจจานันท์มาติดทีมชาติไทยชุดนี้มาโน่บอกว่าเขาคือผู้เล่นที่ผมรู้จักเป็นอย่างดีมีประสบการณ์สูงและเป็นอดีตกัปตันชุดแชมป์ซูซูกิคัพมีความเป็นมืออาชีพและมีทัศนคติที่ดีเยี่ยมซึ่งจุดนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน ย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งนะครับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ของทีมชาติไทยนะครับวันที่ ห้า ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับติมอร์เลสเต้ สิบเอ็ด ธันวาคมครับรอบแรกนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับเมียนมา สิบสี่ ธันวาคมครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีฟิลิปปินส์พบกับไทย และวันที่ สิบแปด ธันวาคมครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับสิงคโปร์ครับ เกมทุกคู่ครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ
สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ